มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
กิจกรรมสืบเสาะอิสระ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2566 เรื่อง ต้นขี้เหล็กไม้สารพัดประโยชน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านปลาเดิดปลาปัดสำโรง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขต 3 ที่มาของกิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องขี้เหล็กต้นไม้สารพัดประโยชน์ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนได้สำรวจต้นไม้ภายในบริเวณโรงเรียนพบว่า มีต้นขี้เหล็กจำนวนมาก ทั้งต้นขนาดใหญ่และเป็นพุ่ม อีกทั้งยังเคยเห็นผู้ปกครองนำใบและยอดขี้เหล็กมาทำอาหาร จึงเกิดความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับต้นขี้เหล็ก จากการสำรวจต้นขี้เหล็กทำให้นักเรียนเกิดคำถามดังนี้ ทำไมที่โรงเรียนจึงมีต้นขี้เหล็กเป็นจำนวนมาก ส่วนประกอบของต้นขี้เหล็กมีอะไรบ้าง ต้นขี้เหล็กมีประโยชน์อย่างไร การดำเนินการสืบเสาะเพื่อหาคำตอบ นักเรียนศึกษาลักษณะของต้นขี้เหล็ก ดังนี้ ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล วิธีการค้นหาคำตอบ สืบค้น สอบถาม สำรวจ ทดลอง จดบันทึกและจัดกระทำข้อมูล สรุปผลและนำข้อมูลมาเสนอข้อค้นพบ วิธีการสืบค้น นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับต้นขี้เหล็กจากอินเทอร์เน็ต พร้อมบันทึกข้อมูล การสอบถาม นักเรียนสอบถามเรื่องส่วนประกอบและประโยชน์ของขี้เหล็ก จากครูและผู้ปกครอง การสำรวจ นักเรียนสำรวจต้นขี้เหล็กภายในบริเวณโรงเรียน การทดลอง นักเรียนศึกษาส่วนประกอบต่างๆของต้นขี้เหล็ก และประโยชน์ของต้นขี้เหล็ก นักเรียนทำการทดลองเรื่องการย้อมสีจากใบขี้เหล็ก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญนราแสงสีแสงชั้นประถมศึกษาปีที่2ชื่อเล่นชื่อกิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภาริจิรวิชยากุลชั้นประถมศึกษาปีที่2ชื่อเล่นชื่อภารินค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอ กระเป๋าผ้าย้อมสีจากใบขี้เหล็กค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ
มีผ้า ใบขี้เหล็กค่ะ กระดาษ ค้อน กรรไกร ถุงพลาสติกค่ะ
วิธีทำขั้นตอนที่1เอากระดาษมาใส่ในถุงผ้า เพื่อกันสีจากใบขี้เหล็ก ไปอีกด้านหนึ่งค่ะ ตอนที่สอง เอาใบขี้เหล็กมาวางทับได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ ตอนที่สาม เอาถุงพลาสติก มาวางทับค่ะ ขั้นตอนที่สี่เอาค้อนทุบเลยค่ะ ทีนี้ก็นำออกมาได้เลยค่ะ ก็เอาใบขี้เหล็กที่เราไปวางออกค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
การจดบันทึกและจัดเก็บข้อมูล นักเรียนนำผลที่ได้จากการจดบันทึกและนำข้อมูลมาเสนอเป็นผลงาน การนำเสนอข้อมูล นักเรียนรวบรวมคำตอบและนำเสนอข้อมูลดังนี้
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องขี้เหล็กไม้สารพัดประโยชน์ ราก ลักษณะ มีรากแก้วเป็นรากขนาดใหญ่และมีรากแต่รากเล็กๆแตกออกมาประโยชน์ แก้ เหน็บชา แก้ฟกช้ำ ช่วยขับพยาธิลำต้น เป็นไม้ยืนต้น มีเนื้อแข็ง มีสีน้ำตาลเข้ม ประโยชน์ รักษาโรคผิวหนัง ขับปัสสาวะ เป็นยาระบาย ใช้เป็นฟืน ใช้เผาถ่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ใบ ลักษณะ
เป็นใบประกอบมีลักษณะเรียวยาว มีรสขม ประโยชน์ เป็นอาหาร รักษาโรคท้องผูก โรคเหล็ก
ลักษณะมีสีเฉียงขีดดอก มี5 ขีด เป็นดอกช่อ ประโยชน์ใช้ทำอาหาร ใช้รักษาโรคความดัน โลหิต รักษาอาการนอนไม่หลับ
ผลมีลักษณะเป็นฝัก ผลแก่มีสีน้ำตาล ภายในมีเมล็ด ประโยชน์แก้พิษ ขับเสมหะ ข้อแนะนำและข้อควรระวัง ถึงใบขี้เหล็กจะมีประโยชน์อย่างไร แต่ใบขี้เหล็กแห้งก็มีผลเสียต่อตับ วิธีทานขี้เหล็กที่ถูกต้อง 1 เอาไปต้มน้ำ 2-3 ครั้ง แล้วค่อยเอามารับประทาน